สวัสดีครับ สวัสดีแล้วกลับมาอีกแล้วนะครับ กับตู้ปลานะครับผมนะฮะวันนี้จะมารีวิวกับอุปกรณ์ที่ทุกคนอาจจะต้องมีต้องใช้นะฮะก็คือจะเป็นไอ้พวกเนี้ยนะฮะไอ้พวกแปรงขัด นะกระจกนะซึ่งจริงๆแล้วทุกคนก็จะมีใช้แต่วันนี้นะครับผมมีสินค้าออกใหม่สักระยะหนึ่งแล้วก็จะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูครับกับเจ้าตัวนี้นะครับผมเน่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 ปรับแสงให้ดูนี่นะ เป็น ARO PLUS นะครับผมนะ ตัวที่ขัดกระจกนะครับผมนะฮะ Magic Brush ตัวนี้นะฮะมีสองขนาดมีขนาด ยี่สิบมิลลิเมตร นะกับ ยี่สิบห้ามิลลิเมตร ก็คือเป็นไซส์ M กับไซส์ L ก็คือ ยี่สิบห้า สำหรับกระจกหนา ยี่สิบห้า มิลนะ ยี่สิบ มิลจริงๆแล้วมันรองรับได้ประมาณนั้นนะครับผมนี่แล้วก็มีรีวิวนะครับผมคุณสามารถที่สแกนได้ไปดูที่หน้า หน้าร้านที่มีขายตามร้านตัวแทนของ ARO PLUS เนี่ยก็สามารถที่จะ ดูรีวิวได้แล้วก็สอบถามราคาจริงๆราคามันก็จะราคาอยู่ที่ประมาณหกร้อย แปดร้อยอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะเรามาแกะกันดีกว่านะครับผมนะสองอันนี้แปรงแม่เหล็กขัดตู้ปลาพลังแม่เหล็กสูงค่าสนามแม่เหล็กสูงแปรงลอยน้ำไม่จมใช้งานสะดวกวัสดุแข็งแรงถึกทนทานใช้ได้นานขจัดคราบได้อย่างมีประสิทธิภาพดีไซน์สวยตกแต่งเสริมตู้ปลาจับง่ายสบายมือนะครับผมนี่กล่องก็จะเป็นแบบนี้นะฮะสองไซส์อย่างที่ผมบอกนะฮะกรีดเลยนะ กรีดยังไงนะตรงนี้นะฮะ แกะให้ดูเลยนะครับผม นี่เป็นสินค้าจาก ARO PLUS ซึ่งจริงๆ ARO PLUS มี สินค้าหลากหลายแบบไม่ว่าเป็นไฟเป็น วิตามินนะครับผมแล้วก็พวกวิตามินเร่งสีนี่เปิดออกมานะผมก็ นี่นี่นี่ นี่นะอันนี้คือไซส์เล็กนะครับผมนะแพ็กเกจดูดีนี่เฮ้ยสวย สวย นี่เป็นเฮ้ยผิวสัมผัสมันเป็นแบบ เป็นด้านๆนะนี่มีโลโก้นี่สวยด้านตรงนี้นะครับผมเป็นสักหลาดนะครับผมมีน้ำหนักกำลังดีนะครับผมที่จับถนัดมือเหมือนกันนะอีกฝั่งหนึ่งจะอยู่ในน้ำนะครับผมนี่นะตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ ปุ่มๆนะ ก็ให้สัมผัสได้ดีนะนี่สวยงามแล้วก็มีอะไรให้นี่ครับนะตัวนี้จะเป็น ที่ยึดนี่แบบนี้ใส่เข้าไป ตรงนี้นะมีสองอันมาให้นะครับผมหนึ่งจะเป็นแบบนี่ใบมีดสแตนเลสนี่แบบนี้นะครับผม นี่นะสามารถที่จะใส่ได้นะสำหรับคนที่ตู้โสโครกเยอะแยะนะครับผมแต่จริงๆแล้วองศาที่เขาบอกว่าปรับมาให้เนี่ยมันไม่ทำให้ตู้หรือกระจกของเราเนี่ยตู้ปลาของเราเป็นรอยนะบางคนที่อยากที่จะ ใช้นานๆก็ใช้แค่นี้ก็พอนะครับผมนี่แบบนี้นะฮะแล้วก็ตัวใหญ่นะนี่มาดูตัวใหญ่นะตัวนี้เป็นสำหรับกระจกยี่สิบห้ามิลนะซึ่งจริงๆผมเอ่อมันสำหรับคนที่ตู้ปลากระจกหนา กับกระจกธรรมดานะครับผมนะฮะนี่ใช้งานผมว่าน่าจะเหมาะนะสำหรับคนที่ตู้ใหญ่ๆเนี่ยมีตู้ใหญ่ๆแบบเนี้ยนะก็จะเหมาะนะผมใช้ผลิตภัณฑ์อโลพัทเยอะมากนะครับผมนี่นะ นี่ทุกอย่างเนี่ยก็จะมีเหมือนกันนะครับผมแต่คือว่าเห็นไหม ขนาดไซส์ของมันเนี่ย จะต่างกันนิดนึงแต่คุณสมบัติในเรื่องของการใช้งานที่ดูดกระจกหนาๆเนี่ยก็คุณควรที่จะใช้อันใหญ่นะนี่นี่วางไปปุ๊บนี่มันดูดเลยเห็นไหมนี่เฮ้ย เอ้ย แน่นเอ้ยมันหนีบตรงนี้นะ เอ้ย รู้สึก รู้สึกรู้สึกเป็นยังไงนี่ดูขนาดดิดูดิ เนี่ยดูดิ แน่นมากนะเนี่ย ต้องระวังนะครับผมนี่สักหลาด รู้สึกดีเลยนะฮะ คือผมต้องบอกก่อนเลยว่า ผิวสัมผัสของมันเนี่ย แล้วก็ดูของงานเนี่ยค่อนข้างพรีเมียมถ้าเกิด ยังไม่ได้เอาไปใช้งานนะผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคุ้ม คุ้มเงินเลยวัสดุนะเอาที่แบบเนี่ย มันไม่ใช่พลาสติกเงาเงาธรรมดาคือกระหลงโป้งทั่วไปนะก็ถือว่าใช้ได้ ผมจะลองกับตู้ไหนดีลองกับตู้ใหญ่ดีกว่ากระจกตัวนี้เป็นกระจกหนาแล้วก็อันเล็กเดี๋ยวจะมาลองกับตู้เล็กนี่เห็นไหมผมเลี้ยงปลาแค่ ไม่กี่เดือนเอง งอกเยอะเลยนะอ่ะ เดี๋ยวมาลองกันดีกว่าขอตั้งกล้องนะแล้วก็มาใช้กับนี่ตู้นี้เช็ดกับไอ้ตัวนี้ได้ไหมฮะกันดั้ม เช็ดได้เปล่า เช็ดได้เปล่า ไปเรามาดูกันนะนี่ ถ้าเกิดใช้กับกระจกนี่อันนี้ก็เป็นคริสตัลเคลียร์นะครับผมนะพอดีว่าผม ขนาดเปลี่ยน น้ำไปใหม่ๆนี่เห็นไหม อย่างกันลอยได้อย่างจ้าบนะผมใช้คริสตัลเคลียร์สองสองสองอันนะครับผมเนี่ย นะฮะ นี่ นี่ดูปลาดิ นี่เห็นไหม เห็นไหม อย่างกันลอยได้ สวยๆแบบนี้เลยนะฮะคือ ไหนย้อนพูดถึงคริสตัลเคลียร์นิดนึงแล้วกันนะฮะอ่ามันจะทำให้ก่อนนั้นเนี้ยผมที่บอกใช้ ที สิบ พัดไปแต่ปรากฏว่าถ้าเกิดเปลี่ยนมาเป็นคริสตัลเคลียร์มันจะดูเนื้อเนื้อตู้มันจะใสขึ้นมาเลยนะก็ไปดูรีวิวได้ขนาดมีสีขาวนะพื้นสีขาวเนี่ยมันสะท้อนขึ้นมามันจะทำให้น้ำมันมีความฟุ้งแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นตู้ดำนะผมบอกเลยใสกว่านี้อีกเยอะจริงๆผมบอกเลยนะผมจริงผมอยากจะเปลี่ยนสติกเกอร์เลยด้วยซ้ำนะฮะนะฮะพอเปลี่ยนสติกเกอร์ผมบอกเลย ปลาลอยได้ล้านเปอร์เซ็นต์ นี่ตัวนี้นะนี่ไอตัวนี้นะคลิปที่แล้วนะมันป่วยนะเราก็ใช้วิตามินนะนี่ Active Plus ไปกลับมาเหมือนเดิมเลยบอกได้เลยว่าอย่างจ้าบเอ้าไปดูกันดีกว่านะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปเอามาลงน้ำแล้วก็ไปดูว่าอะไรอันนี้ใช้อันใหญ่นะเดี๋ยวมาลองดูปะ
A few moments later.
นี่นะทุกคนผมมาลองอันนี้ใช้อันใหญ่นะคือเมื่อกี้เนี้ยจะไปเสียบกับตู้นะต้องระวังนะคือต้องข้อดีๆนิดนึงนะคือมันดูดมันดูดแรงนะแรงมาก ดูดิเนี่ยแรงจริงแล้วก็เวลาบิดเนี่ยคือแบบ ดึงออกถ้าเกิดดึงออกอย่างเงี้ยดึงไม่ออกนะคุณต้องบิด เนี่ยอย่างเงี้ย โอ้โห นี่อันนี้เรามาดูอันเล็กนะอันเล็กเมื่อกี้ใช้มือเดียวดึงไม่ออกนะ อุ้ยต้องระวัง นี่ นะครับผม เอ้ย แน่นเหมือนกันนะ ต้องระวังนะครับผมเอาเข้าตู้เนี่ยอย่าให้มันดูดแบบไอ้นี่นะคือคุณจับอันนึงไว้ก่อนนะแล้วก็ประกบกับกระจกนะแบบนี้นะแล้วก็ค่อยเลื่อนเข้าหากัน บนลงล่างหรือซ้ายไปขวาอะไรก็ได้นะคือถ้าเกิดคุณประกบเนี่ยโอกาสที่ตู้คุณเสียหายมีแน่นะอย่างนี้ อาจจะเลื่อนเออแล้วก็ปึ๊บอย่างนี้นะเอ้ยไอตรงที่จับเนี่ยใช้ได้นะแล้วก็ไอส่วนของ อ่า ตัวนี้ ใบมีดที่มันให้มาเนี่ย นะเราจะเปลี่ยนเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะอ่า ที่เป็นพลาสติกก็ได้แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าตู้คุณเนี่ยไม่มีตะไคร่แข็งๆอ่ะก็ไม่จำเป็นเก็บไว้ใช้ในยามที่มันจำเป็นก็ได้นะครับผมก็คือว่า ตู้จะได้ ไม่เสียหาย อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็เคลมมาแล้วว่าองศาของเขาไม่ทำให้ กระจกมันเป็นรอยนะฮะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคนที่อยู่ตู้อยู่นอกบ้านโดน แดดเยอะๆนะตะไคร่เยอะกะ กลังอะไรเงี้ยหรือแบบมันติดมานานมากก็ใช้ได้เพราะเป็นใบมีดสแตนเลสหรือจะเป็นพลาสติกก็ได้แต่ถ้าเกิดผมอยู่ใน indoor เนี่ยผมใช้แค่ ไอ้ตรงตรงเนี้ยผมว่าโอเคแล้วนะฮะหรือจะติดเป็นพลาสติกติดไว้ก็ไม่มีปัญหาสำหรับคนที่ตู้เล็กๆหรือใช้ปลาไอ้ตู้ฟอร์มอ่ะเป็นแบบสำหรับไว้ tanning อ่ะบางคนจะมี ติดไว้ก็ไม่มีปัญหานะผมบอกเลยว่าแน่นมากเพราะว่า อันเนี้ย อันใหญ่เดี๋ยวผมจะไปติดดูไป เมื่อกี้นี้จะลองนะแต่ปรากฏว่าโอ้โหมันแน่นมากนะมันแน่นจริงๆเลยต้องมาบอกอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ยต้องระวังนะผมวางกล้องไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอ้โห ต้องระวังดีๆเลยนะครับ นี่ นี่ อันนี้กระจกมันหนา มันลอยได้เห็นไหม ปึ๊บ โอ้โหมันดูดจริง ค่อยๆนะค่อยๆนี่นี่ นี่ แบบนี้นะ อ่ะ นี่แบบนี้ นี่ ความรู้สึก ความรู้สึก คือรู้สึกแบบ มันก็ มันมีรอยนะมีรอยแบบว่าเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คราบนะ คราบแต่รู้สึกว่าถูไปแล้วปุ๊บ นะ ถ้าเกิดผมเห็นจากในเนี่ย มันจะมีเขม่าฟุ้งหลุดออกไปนะ ถูได้ครั้งเดียวก็ถือว่าออกนะ นี่อย่างนี้ นะ รู้สึกไหมคือกระจกของผมมันค่อนข้างใสอยู่แล้วนะครับผม นะฮะ ก็แต่ตัวนี้ไม่ได้เช็ดมาประมาณ สาม สี่ ห้า วันแล้ว นะฮะถ้าเกิดใครอยู่ที่ เอ่อ outdoor นะครับ ก็จะ ขึ้นตะไคร่ได้ไว นี่มันดูดแรงมากนะทุกคนผมรู้สึกว่าผมใช้แรงพอสมควรแต่มันรู้สึกว่ามันใสขึ้น รู้สึกว่ามันใสขึ้นจริงๆนะก็อาจจะติดไว้อย่างนี้เลยจะเปลี่ยนมุมในการเช็ดก็ได้นะครับผมนะจะเก็บไว้ แบบนี้นะได้เลยจะเปลี่ยนสำหรับตู้คนที่อยากขัดบ่อยๆนะเป็นตู้ใส สองฝั่งเงี้ยก็ควรที่จะมีไว้หรือบางคนที่เกียจย้ายก็ซื้อมันไปเลยสองฝั่งอะไรประมาณนี้นะแล้วก็อันเล็กเนี่ยสำหรับคนที่จะใส่ตู้ฟอร์มปลาอย่างเงี้ยนะ ก็ได้นะครับผมนะอันนี้คือผมก็รอปลามาส่งนะก็ ประมาณนี้นะฮะถ้าเกิดใครสนใจนะครับผมอันนี้บอกได้เลยว่า เออ เคยลองใช้นี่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 เคยลองใช้ไอ้ยี่ห้อแบบนี้มาเนี่ยเนี่ยลื่นนิดเดียวเองมันไม่ค่อยสะอาดนะมันไม่ค่อยดูดนะใครใครที่ ยังไม่มีผมบอกเลย ควรมีแล้ว คุ้มค่าจริงๆราคาก็ประมาณไซส์เล็กก็หกร้อยกว่าบาทไซส์ใหญ่ก็ประมาณเจ็ดร้อยหรือแปดร้อยอะไรผมไม่แน่ใจนะแต่ถามว่าคุ้มค่าไหมวัสดุคุ้มค่ามากสองแรงดูดกระจกดีนะครับผมดีเลยอ่ะดีเลยดีจริงๆนะคือแบบไม่อายแบบแบรนด์แพงๆอ่ะ แล้วแล้วราคาถูกถูกกว่าเยอะนะครับผมนะ นี่อย่างจ้าบอันนี้มาป้ายยานิดนึงนะครับผมนะบอกได้เลยว่าจ้าบจริงดีจริงแน่นจริงสะอาดจริงนะจ๊ะไปแล้วจ้ะเจอกันคลิปหน้าอยากให้รีวิวอะไรบอกนะครับผม ช่วงนี้เดี๋ยวมีปลามาส่งเดี๋ยวเอามาดูพวกไฟไฟไฟ tanning อ่ะ ของไอ้พวก ที สิบ ไอ้ ที ไฟ อ่ะนะเฮ้ย แป๊บเดียวปลาแดง แล้วเดี๋ยวมาลองเพราะว่าจริงๆคือผมไม่ได้ทำคลิปคือเขาเรียกว่าอะไรครับคือแบบ ลองมานานแล้วลองมาเป็นเดือนแล้วว่า ไอ้ไอ้ตัว ที ห้า แรงจริงแรงจริง แดงจริงนะเปิดผิวได้ดีมากโอเคเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ